ครับวันนี้เป็นการเปิดที่ทำการของกลุ่มพัฒนา วันที่ 28 มกราคม 2564 กลุ่มพัฒนากระบี่นี้บริหารเทศบาลเมืองกระบี่มาต่อเนื่องกันเป็นเวลา 47 ปี กลุ่มพัฒนากระบี่นั้นพร้อมแล้วครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับการเลือกตั้งครั้งนี้ ขอให้ทุกคนได้ผ่าน การคัดเลือก ขอให้กลุ่มพัฒนานั้นได้ทำหน้าที่ในการพัฒนาบ้านเมืองนี้ ให้เจริญก้าวไกลต่อไปอย่างมั่นคง มั่งคั่งและก็ยั่งยืน ท่านพร้อมหรือยัง